น้องครับบาสเล่นยังไงเหรอครับ
ครับ อ๋อ มันก็ ไม่ค่อยยากเลยพี่เดี๋ยวผมก็มาลองชูตเหมือนกันผมไม่ค่อยได้เล่นเก่งเท่าไหร่พี่โอเคเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ก็ได้ครับผม สวัสดีครับ ผมนะครับชื่อนะครับนายภูรินัทสังวภัยนะครับหรือว่าชื่อเบสนะครับนั่นเองนะครับผมวันนี้มีคนมาสาธิตมีคนมาเป็นฉากในละครด้วยก็คือ นะครับชื่ออะไรครับ
ผมกิตดาศรีมาศอาสาพละครับเอ๊ะนะครับผม
โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสาธิตในเรื่องของการชูตลูกบาสพื้นฐานครับใต้แป้นง่ายๆครับถ้าอยากดูนะครับว่ามันชูตยังไงนะครับไปติดตามรับชมได้เลยครับมาเริ่มกันเลยนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมครับสี่เหลี่ยม เล็กๆกับสี่เหลี่ยมใหญ่เราจะโฟกัสสี่เหลี่ยมเล็กนะครับผมโอเค ผมจะมาสอนในการยิงง่ายๆใต้แป้นนะครับทีนี้ คุณผู้ชมลองคิดภาพว่า ให้ไปเห็นให้เราโฟกัสที่มุมสามเหลี่ยม พอลูกบาสมันที่มุมสามเหลี่ยมใช่ไหมครับมันจะลงง่ายกว่า นะครับโอเค ทีนี้นะครับเวลาฝึกของคนสมัครเล่นนะครับกล่องที่เราส่งลูกบาสไปเราจะยืนตรงๆส่งไปอย่างนี้มันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าแรงเราไม่มีให้เราย่อ ปุ๊บย่อใช่ไหมครับย่อปุ๊บออกแรงจากขาขึ้นมาแล้วก็พยุงตัวขึ้นไปข้างบน มันจะส่งแรงได้มากกว่า ทีนี้นะครับย่อปุ๊บอย่างนี้ ถ้าเพิ่มระดับความยากคือย่อกระโดด ขึ้น อย่างนี้นะครับปล่อยเบาไม่ต้องแรงมากย่อ กระโดดขึ้น อย่างนี้ นะครับหรือว่าถ้ามาตรงนี้ข้างละ10 ลูกก็ได้นะครับอย่างนี้ย่อขึ้น ยิง อย่างนี้ ถ้าเอาให้มีวินัยหน่อยนะครับย่อขึ้นแล้วรับเลย ย่อขึ้นรับทีนี้นะครับย่อขึ้นรับ กลับมาทางขวานะครับย่อขึ้น รับอย่างนี้นะครับ เพิ่มความเร็วก็ได้นะครับทีนี้ถ้าคนที่เริ่มชำนาญแล้วนะครับย่อขึ้นรับ ย่อขึ้น รับอย่างนี้ย่อขึ้นรับ นะครับ ก็ โอเคครับ รูปแบบของการฝึกของคนที่สมัครเล่นก็จะประมาณนี้ลองเอาไปฝึกกันได้นะครับ ครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมสอนนะครับตอนนี้เดี๋ยวพี่ให้ผมให้พี่สาธิตดู ปล่อยบอลสามเหลี่ยมเบาๆไม่ต้องแรงถ้าแรงมันจะเลยออกมาแต่ถ้าเบาออกมันอาจจะเข้าได้มากกว่าเปอร์เซ็นต์เข้ามากกว่าโอเคครับเริ่มเลย ค่อยๆเบาๆนะครับ เห็นไหมมันเริ่มหลอกแรงครับพี่ออกแรงมาก เห็นไหมเอาใหม่ครับอันนี้คือเบาๆย่อ ทำเอาใหม่ไม่เป็นไรพี่ค่อยๆทำ ประมาณนี้แล้วมาเปลี่ยนมาฝั่งนี้พี่ ซ้ายขวาเราต้องได้ถ้าเราฝึกครับพี่เข้ามาหน่อยพี่เข้ามาหน่อย เข้าไปตรงลำโพงพี่โอเค เอาใหม่ครับไม่เป็นไร ใกล้แล้วพี่นิดเดียวเอาเข้ามาหน่อย สามเหลี่ยมพี่สามเหลี่ยมครับผม โอเค ไหนพี่มันรู้สึกง่ายไหมก็อาจจะแบบไม่ง่ายมากเพราะคนใหม่เคยเล่นนะครับประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือผู้สาธิตนะครับคุณพี่เอ๊ะนะครับอาสาพละนะครับโอเคก็ประมาณเป็นไงบ้างครับสำหรับวิธีการชูตบาสระดับพื้นฐานนะครับขั้นพื้นฐานที่เราสามารถฝึกกันได้ง่ายๆผมจะให้ถ้าจะแบ่งเป็นเซตนะครับก็คือข้างละ10เซตก็ได้ครับ10ลูกฝั่งละ10ลูกก็ได้ครับเอาให้เรารู้สึกว่าเกิดการชำนาญมากแล้วนะครับวิธีการชูต อย่างเช่น โฟกัสที่สามเหลี่ยมครับคุณผู้ชมแค่สามเหลี่ยมนะแล้วปล่อยบอลนะปล่อยเบาๆนะครับไม่ต้องรีบมากไม่ต้องแบบว่าแรงมากถ้าแรงเกินมันจะกระเด้งออกมานะครับผม set up ขาขึ้นมาครับเอาแรงจากขานะครับสู้เข่าออกมาแล้วตั้งชูตให้อยู่ในลำอกครับแล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วปล่อยแขนให้สุดนะครับแล้วว่าถ้าเดี๋ยวเพิ่มความยากเดี๋ยวผมจะมา สอนให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าสมมุติคุณผู้ชมชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์เพจศูนย์สร้างสุขทุกวัยเกียกกายได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ